สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube สุขุสุขคนนะคะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ หายไปนาน <laughs> มื้อนี้กสิพาพี่น้องมาชม ต้นไม้ที่เฮาซื้อมาปลูก กับต้นไม้ที่เฮาชำไว้แล้วนะคะ ที่เคยนำเสนอ ในคลิปก่อนหน้านั้นมีต้นลำไยแล้วก็ต้นมะละกอนะคะ เดี๋ยวเฮามาดูกันว่าเฮาชำไว้แล้วสิแตกยอดบ่คือจังใดบ่ค่ะ มาชมความก้าวหน้ากันนะคะ นี่ก็ลำไยเด้อค่ะ เด้อนี่ลำไยที่เฮาชำกิ่งตอนไว้ นี่แตกยอดแล้วจ้า แตกยอดแล้วพี่น้องนี่เอ้ยนี่ เบิ่งเลยจ้าเด้อนี่ลำไยที่เฮาชำไว้ค่ะชำกิ่งตอนนะคะ อันนี้มะละกอค่ะมะละกอบักฮุ้งค่ะ ที่เฮาเคยเฮ็ดคลิปก่อนให้เบิ่งล่ะค่ะ นี่ ตั้งตัวได้แล้วคือกัน เดี๋ยวต่อไปเฮาก็สิหาหม่องปลูกด้วยจ้าเด้อ อันนี้ก็ต้นข้าวโพดค่ะ นี่ข้าวโพดสูงใหญ่แล้วอ๋อได้ออกดอกแล้วจ้ะนี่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 ออกดอกแล้วเด้อจ้ะเด้อนี่ข้าวโพดนี่ งามแล้วจ้ะข้าวโพดนะคะ อันนี้คือต้นมอนค่ะ ต้นมอนนี่ต้นมอนก็ใหญ่แล้วจ้ะนี่มอนต้นมอนนะคะเด้อเอาไว้กินลูก เอาลูกต้นหมอนไว้แต่กินค่ะ งามแล้วคือกันค่ะพี่น้อง นี่เป็นต้นเลมอนค่ะ บักนาวลูกเหลืองๆไหมคะพ่อใหญ่เพิ่นซื้อมาปลูกใหม่ค่ะอันนี้เลมอนนะคะ ปลูก เสร็จแล้วสิถ้าเบิ่งนะคะเด้อว่ามันสิเป็นจังไดสิงามเป็นลูกให้เฮาบ่จ้า คือต้นกาแฟค่ะ กาแฟอาราบิก้าค่ะนี่พ่อใหญ่เพิ่นปลูกไว้สี่ต้นไว้ทาเอามาเฮ็ดกาแฟกินว่าสั่นเพิ่นว่าจ้า กาแฟ ต้นกาแฟค่ะ นี่ต้นสาเกเด้อค่ะพี่น้อง สาเกต้มน้ำตาลอย่าลืมเอาไปเนี่ยในเพลงเพิ่นเขียนมาจังซั่นนี่ต้นสาเกค่ะ อันนี้ต้นน้อยนา ต้นน้อยนานะคะ ดูซิว่าปีต่อไปจะสูงใหญ่ให้เราไหม เราต้องบำรุงรักษาแล้วก็ดูแลเขาไปค่ะ นี่ต้นส้มโอค่ะพี่น้อง ส้มโอนะคะ ต้นก็ยังเล็กอยู่ เพิ่งซื้อมาปลูกปีนี้ค่ะ นี่ก็คือต้นทุเรียนนะคะ ทุเรียนค่ะ ทุเรียน อันนี้ปลูกคู่กันไว้ ต้นทุเรียนนะคะ งามแล้วค่ะพี่น้องนี่ แตกยอดใหม่ค่ะ ถ้าเบิ่งว่าหนาแรงสิรอดบ่ แต่เฮาต่อระบบน้ำให้แล้วค่ะ โอ้นี่ต้นบักฮุ่งค่ะ มะละกออันนี้ปลูกแล้วเด้อค่ะนี่ แต่ว่าคือออกดอกแล้วเนาะนี่นอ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 คือต้นเตี้ยๆหนึ่ง เฮาบ่ฮู้พันธุ์ค่ะให้มาปลูกกับปลูกเลยจ้าน้องสาวให้มาจ้านี่ น้องสาวพูดว่าพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ สงสัยสิกลายเป็นพันธุ์ไทยแลนด์เด้อนี่น่ะ แถวนี้ก็ชะอมจ้าชะอมนะคะเอาไว้ใส่ แกงหน่อไม้ เอาไว้ชุบไข่ทอดค่ะชะอม กำลังงามค่ะเขียวงามอีหลี ชะอมจ้ะ อันนี้มะตูมนะจ้านี่ยอดมะตูม ยอดมะตูมไว้กินกับลาบปลานี่ยอดมะตูมค่ะ ได้ฝนกำลังงามคือกัน จ้า ถั่วจ้าถั่วถั่วฟักยาวนี่กำลัง ออกเลยค่ะนี่ถั่วฟักยาวโอ้ยงาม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 คัก นี่ถั่วเฮาก็มีด้วยจ้า บวบจ้าพี่น้องบวบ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 เหลี่ยมนะคะนี่นี่นี่โอ้บวบก็มีเลยจ้าเด้อ กำลังงามเลยนี่นะกำลังเป็นตะกินหน้าฝนนี่บ่อึดเอาอยู่นะกินจ้า ปลูกลงไปเลยถ้ามีขี้ดินจ้า นี่บวบค่ะพี่น้องบวบบวบบวบ กำลังงามเลยนะคะ อันนี้เป็นเบี้ยผักนะคะเด้อนี่เฮาเพาะเอาไว้นี่มีทั้งพริก นี่อันนี้ต้น อันนี้เบี้ย เบี้ยผัก ยังน้อลืมซื้อละนี่ อัน เพื่อนทางเฟซค่ะเพื่อนทางเฟซเพิ่นส่งมาให้ คุณเคส คุณเคส ยู เอส เอ ค่ะ หัวแรดดิตเออจำได้แล้วพี่น้องต้นแรดดิตค่ะแรดดิตแรดดิตนะคะ นี่เบี้ยสิหาหมองปลูกแล้วค่ะพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ ขันใหญ่นี่สิเป็นจังไดก็อยากเห็นคือกันจ้ากินหัวมันจ้านี่ นี่ตำลึงค่ะ ตำลึงนะคะเด้อเอาไว้แกงจืดค่ะ ต้นตำลึง นี่ขึ้นคางหัวค่ะ งามงามคักค่ะ นี่ก็หน่อไม้ค่ะพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นเก็บมาเมื่อเช้านี่ค่ะ หน่อไม้ไผ่บ้านนะคะนี่ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ พาเบิงต้นไม้อยู่ในสวนเด้อค่ะเด้อ อ่าเฮา สองผู้เฒ่าพยายามทำบ้านให้เป็นตลาด ค่ะลงจากบ้านมาหายางเก็บนู่นเก็บนี่ก็พอสิได้กินอยู่จ้า ทำบ้านให้เป็นตลาด เฮาสิได้อาหารปลอดภัยค่ะ ปลูกเองทำเองกินเองนะคะ ว่าคัน มีเหลือก็แบ่งปันพี่น้องแน่ค่ะ แบ่งปันพี่น้องเพื่อนฝูง จ้า ทำบ้านให้เป็นตลาดนะคะ ผู้ใดมีพื้นที่ก็ปลูกเลยนะคะเด้อสิได้กินอาหารปลอดภัย สำหรับตนเองค่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ลืมฝากช่องพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ เอ่อช่องบ้านไร่อำไพชนกนะคะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เฮ้าแน่ค่ะ นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ